วันนี้นะคะเป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จากเอ่อจาก Time Frame Day นะคะ น้องอะแสดงเป็นแท่งสีแดงนะคะ แสดงถึงปริมาณแรง sell ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามาจบบริเวณแนวรับนะคะ แต่ว่าบริเวณบริเวณแนวรับโซนนี้มีการใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วนะคะ โอกาสหลุดมีนะ โอเคสำหรับแนวรับแรกค่ะ ที่เราจะให้ก็คือโซน หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งหก ค่ะ แนวรับที่สองให้อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์หก ค่ะ ส่วนแนวรับที่สามนะคะ ให้ที่โซน หนึ่งแปดเก้าเจ็ด หนึ่งแปดเก้าสอง ค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ แนวต้านแรกให้อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าสามสาม หนึ่งเก้าสามแปด ค่ะ แนวต้านที่สองให้อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่เก้า ค่ะ ส่วนแนวต้านที่สามนะคะ ให้อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าแปด ค่ะสำหรับการเทรดพฤติกรรมทองคำนะคะ ก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของการอ่านพฤติกรรมกราฟนะคะ การบริหารทุนแล้วก็บริหารใจในการเข้าตลาดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ